สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวโคมไฟถนนโซล่าเซลล์นะครับ รุ่นนี้ IP67 นะครับ เป็นรุ่นกันน้ำได้นะครับ ชื่อรุ่น TL 500 วัตต์นะครับ ก็พอแกะกล่องออกมานะครับ ก็จะเป็นแผงแบบนี้นะครับ เอายังไงดีอย่างเงี้ยก็ นะครับ ก็จะมี ขา ตั้งนะครับ มีตัวยึดนะครับ ก็จะมีตัวนี้ยึดอีกนะครับ ก็จะมีรีโมทนะครับ แถมถ่านมาให้ด้วยนะครับ รุ่นนี้ แล้วก็มี น็อตสำหรับยึดนะครับ แล้วก็น็อตสำหรับตัวนี้น่าจะยึดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมยังไม่ได้ลองประกอบ นะครับ ยึดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ไว้ยึดระหว่างขา กับเสาหรือแท่นยึดนะครับ ที่ติดตั้งง่ายนะครับ นี่เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ฝั่งนี้ส่วน ฝั่งนี้หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ โอ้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  อันนี้สั่งซื้อมานะครับ ราคา บอกได้ไหมอ่ะ <laughs> บอกราคาได้ไหมครับ บอกก็ได้ครับ 1,600นะครับ พร้อมส่งนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอย่างนี้2 4 6 8 8ดวงเลย แจ๋ว เดี๋ยวลองดูว่ามันจะอันนี้ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผม จะมารีวิวหลังจากติดตั้งเสร็จอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับท่านใดที่ ลองใช้แล้วเป็นยังไงหรืออยากใช้อยากอะไรก็ กด ติดตามผมไว้นะครับเนี่ยครับหน้ากล่องเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นจอ LED นะครับ ด้านข้างกล่องมีบอกว่าคู่มือ เขาบอกว่าก่อนใช้งานควรชาร์จแบตให้ขึ้นสีเขียวเพื่อประสิทธิภาพในการใช้งานสูงสุด หากพบว่าไฟหรี่หรือส่องสว่างน้อยลงให้ใช้ได้ไม่เกิน 20 ชั่วโมง หากไม่ได้ใช้งานเป็นเวลานานควรชาร์จแบตทุก 3 เดือนเพื่อประสิทธิภาพของแบต เพื่อคงประสิทธิภาพของแบตไว้นะครับ ฝั่งนี้เขียนว่าไงฝั่งนี้ก็ข้อความเดียวกันนะครับ โอเค นะครับเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวกลับมาดูอีกนะครับเดี๋ยวผมติดตั้งก่อนนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวการใช้งาน โคมไฟถนนนะครับโซลาร์เซลล์นะครับที่ประกอบไว้เมื่อกี้นะครับ นี่ผมปิดไว้อยู่นะครับใช้รีโมท ผมจะกดเปิดนะครับ นะครับกดสวิตช์เปิดนะครับสวิตช์ไม่รู้ว่ามองเห็นไหมนี่นะครับ มี on มี off เมื่อกี้ผม on แล้วนะครับเดี๋ยวผม off นะครับ ปิดนะครับทีนี้ผมจะ on นะครับ เปิดนะครับแล้วทีนี้ตรงรีโมทคอนโทรลเนี่ยมีปรับ auto แล้วก็ตั้งเวลา3ชั่วโมง5ชั่วโมง8ชั่วโมงนะครับเพิ่มลดความสว่าง ตอนนี้ กล้องผมมันแบบ มันเป็น auto นะครับมันก็เลยแบบ ความสว่าง ผมต้องปรับมุมยังไงดีเนี่ย ประมาณนี้นะครับแสงมันจ้ามากคือกล้องมันเป็นกล้องมือถือนะครับมันก็เลยแบบ นั่นไม่ชัดนะครับ ไม่ทีเนี้ย ผมจะให้ลองดูอันนี้ ความส่องสว่างนะครับตรงนี้อันนี้พอดีมันมีรถมานะครับ ดูความสว่างตรงนี้นะครับอันนี้คือเปิดไว้แล้วทีนี้ถ้าผมกดออฟนะครับ คือมืดสนิทเลยนะครับนี่นะครับมืดสนิทเลยนะครับเดี๋ยวผมกดออนนะครับปึ๊บนี่นะครับ แล้วทีนี้ความสว่างมันสามารถปรับระดับได้นะครับเดี๋ยวผม ปรับระดับลดระดับมาดูนะครับ มันต้องหันเข้านี่เห็นไหมครับไฟมันจะกระพริบนะครับ เนี่ยครับลดความสว่างลงนะครับ นี่คือลดความสว่างลงทีนี้ถ้าเพิ่มความสว่างขึ้นนะครับ นี่ครับ นี่ครับความสว่างมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ รู้สึกจะปรับได้3ระดับหรือ4ระดับนะครับเดี๋ยวผมลดลงใหม่นะครับ1 2 3 4นะครับ ตามสูตรแล้วนะครับได้4ระดับแล้วก็เพิ่มขึ้น1 2 3 4ก็สว่างอยู่นะครับสว่าง แต่ทีนี้ไอ้รีโมทตัวนี้เนี่ยนะครับผมลองคำนวณระยะทางระยะห่างแล้ว เดินห่างออกมาประมาณ5เมตรก็สั่งงานได้นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราติดขึ้นไปสูงๆเนี่ยก็ไม่มีปัญหาในการเปิดปิดเลยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวมาดู ว่าอันนี้ผมลองทดลองนะครับก็เลยตั้งไว้บนเสาไม้ยังไม่ได้ขึ้นเสาไฟนะครับเป็นตั้งบนเสารั้วไว้ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ถึงจะเอามาติดตั้งนะครับ ก็ถือว่าโอเคกับราคานี้คิดว่านะเดี๋ยวมาดูว่ามันจะใช้ได้นานกี่ชั่วโมง นะครับก็ จบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับฝากติดตามด้วยใครสงสัยอะไร อยากสอบถามก็คอมเมนต์มานะครับ สวัสดีครับ